ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผม จะมาพูดเรื่องแบบเออก่อนเราจะไปทำรถนะครับผม ก็มีคนถามมาหลายคนแหละใน TikTok อะไรเงี้ย บางทีเขาก็บอกว่าทำมามันไม่ทน มันก็จริงนะ บางทีแบบเออ เขาเรียกไงอะ ความผิดบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ที่ช่างคนเดียวนะครับมันก็อยู่ที่เราด้วยบางที ต้องแบบพูดไงเดีย ต้องพูดแบบมุมมองว่าแรกเริ่มอะ เราบอกช่างยังไงช่างเขาก็ทำให้เราอย่างนั้นแหละ เพราะว่าบางคนอะ อย่างแรกๆอะหลายคนเขาก็คงแบบ เน้นรถแรงนะ เวลาบอกช่างก็บอกเออ ขอแรงๆครับอยากได้แรงๆช่างเขาก็จัดให้เต็มแบบเขาเรียกไงเต็มสูบอะ ผมไม่ค่อยมีคน นึกถึงหรอกเวลาแบบเออทำมาทำให้มันทนทน ก็คือแบบ ยังไงอะพูดยังไงอะเหมือนแบบเขานึกว่าแบบ ขอให้มันแรงไว้ก่อนอะอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าอย่างผมนะอย่างผมแรกๆก็เคยเป็นนะ ทำแบบเออสมัยข้างโอเพ่น คือแบบอยากได้หน้าไมค์แบบ โหดๆสูงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ เอาได้จริงๆมันก็แบบ มันก็แบบมันได้ไม่เยอะนะ จนทุกวันนี้ก็คือมาขึ้นลูกขึ้นลูกขึ้นชักนะครับ ก็ถามว่าแรกๆอ่ะก่อนที่จะไปทำอ่ะผมก็กลัวนะ กลัวว่ามันไม่ทนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพูดตรงๆเลยนะมันอยู่ที่เราด้วยอ่ะ ก็อย่างโจทย์แรกที่ผมให้ ผมทำรถกับพี่ตานะ ก็ช่วงแรกๆก็ดื้อดื้ออยู่ระดับหนึ่งไม่ค่อยฟังหรอกเอออยากได้แรงๆ จนแบบมีหลังๆก็ที่แม่งพังบ่อยๆงอแงบ่อยผมบอกเออพี่ผมขอแบบรถบ้านเหนียวๆดีกว่า อยากได้นั่งขี่สักร้อยสามสิบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้ามันเกินกว่านั้นก็คือกำไรของเราใช่ไหมล่ะ ผมมันจะเป็นคนชอบแบบ ชอบขับรถแบบนั่งขี่นะ ไม่ค่อยชอบหมอบมันรู้สึกยังไงไม่รู้แปลกๆเหมือนรถเราแม่งแบบ มันหมดแล้วอ่ะเราถึงต้องไปหมอบให้ ให้รถมันลู่ล้มมากที่สุดอ่ะเพื่อจะไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบถ้าพูดง่ายๆถ้าผมแบบในมุมมองผมก็คือแบบ อยากให้การหมอบมันเป็นก๊อกสุดท้ายที่เราจะเอามาใช้จริงๆ ทุกวันนี้ผมก็นั่งขี่นะครับก็ ร้อยสามสิบแหละร้อยสามสิบบวกบางทีก็แล้วแต่นะครับที่เหลือก็กำไรไป นั่นแหละแรกๆหลักๆก็คือเราต้องรู้เจตนาของเราเองก่อน ผมพูดตรงๆนะว่าไม่มีหรอกครับว่ารถแรงแล้วมันจะทน รถเราไม่ได้เกิดมาแรงนะต้องพูดอย่างนี้ก่อน ไม่งั้นเขาจะออกพวกสามร้อย เจ็ดร้อย สี่ร้อย ซีซี หรือว่าตัวพันซีซีขึ้นมาหรอกครับ เพราะว่าเวลาเราทำรถอะ ถ้าเราอยากทนๆใช่ไหม เราต้องรีดประสิทธิภาพของมันออกมาแค่แบบ ให้มันมีระยะความปลอดภัยอะครับ สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือการใช้งานของเขา เราจะไม่สามารถใช้งานเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ถามว่ามันใช้ได้ไหม ใช้ได้นะ แต่ถ้ามุมมองในเรื่องของแบบ ความคงทนอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามัน มันสู้แบบ เราใช้งานแบบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ก็คือมันยังเหลือแบบ ระยะปลอดภัยอะ ระยะปลอดภัยสัก สี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะผมว่า มันแบบ มันจะไม่ค่อยจุกจิกอะ มันจะไม่เหมือนรถสนามแล้ว ถ้ารถสนามมันคือแบบวิ่งเต็มสูบเลยใช่ไหม เต็มกราฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบทำเวลาให้มันดีที่สุดอะ เพราะว่ารถสนามอะ เขาวิ่งประมาณ สามสี่ ล้านเขาก็แก่แล้วไง แต่แบบถ้าอย่างแบบของเราเนี่ย มันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นรถบ้านใช้งานอะครับ แล้วเวลาเราไปผ่าเครื่องหรือว่าไปทำเครื่องอะ ผมบอกเลยนะ ถ้าแบบร้านแบบแม่งคิวเยอะๆเงี้ย เกินสามวันบางทีเป็นอาทิตย์อะ แล้วรถเราอะ สมมติว่าแบบ เราแม่งมีรถคันเดียวเงี้ย ถามว่าจะเอารถที่ไหนไปทำงานใช่ไหมล่ะ อันนี้พูดแบบในมุมมองแบบ เพราะผมเองอะทำรถสไตล์รถบ้านๆรถแบบ รถบ้านๆไง นึกอารมณ์ออกใช่ไหม ผมก็จะแบบแนะนำตามแบบความรู้ที่ผม ที่ผมมีอะ คือแบบเราต้องรู้ตัวเราเองก่อนอะ บางทีก็ส่งงานไปให้ช่างอยากได้อย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บ เวลาช่างเขาส่งงานกลับมาให้ เออ เราทำแบบใช้งานตามที่แบบ เราต้องการแล้วมันยังมีปัญหาอีก คราวนี้ก็ให้ช่างแก้ไขได้เลยครับ บางที หรือว่าบางทีช่างทำจบแล้วแต่เราไม่จบเอง อะไรประมาณนี้ ก็เยอะ แล้วก็เรื่องการดูแลรักษาด้วยนะครับผม ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะ น้ำมันเครื่องก็ดีเหมือนกันนะครับผม ก็มีส่วนเยอะเหมือนกัน หัวเทียนอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบมันจุกจิกละเอียดอ่อนมากเลยนะครับ ก็คือ มันต้องแบบ มันต้องแมทกันทุกอย่างนะ เราจะขาดแบบ หรือว่าบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งแบบแบบ ไปไม่ได้เลยอะ เอาจริงแล้วแบบ ผมพูดบางทีมัน มันไม่หมดอะ มันนึกออกไม่ทันบางทีแบบ มันเยอะมากเลยครับ ก็ถ้าแบบใครดู TikTok ผมมานี่ก็จะแบบค่อนข้างที่จะรู้นะว่าแบบ ผมดูแลรถเป็นยังไงนะครับผมถ่ายให้ดูทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะ หัวเทียนที่ผมใช้เนี่ยก็คือแบบเป็นตระกูลแบบเป็นระดับ ไอ เอ็กซ์ ขึ้นมานะ อันนี้แค่หัวเทียนนะ น้ำมันเครื่องดีขวดแบบเกรดห้าร้อยอัพนะครับผม บางทีคนเขาชอบไปเหนียวพวกน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยคือแบบบางทีน้ำมันเครื่องมันขวดไม่กี่บาทหรอก เขาลากกันบางทีแบบ เออศูนย์เขากำหนดมาให้ สามพัน กิโลเขาก็วิ่งแม่งครบ สามพัน บางทีเกินด้วย ก็ถึงผมถึงบอกอะทำอะไรทุกอย่างอะเราอย่าไปทำแบบ อย่าไปเต็มร้อยมากนะครับคนเรา คนเราบางทีแบบ เต็มร้อย ไม่แบบมันไม่มีอะแบบจะทำงานแบบเต็มร้อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปตลอดอะเป็นไปไม่ได้ คืออย่างน้อยมันต้องมีระยะค่าแบบค่าความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนคนแหละมันมันคนเราก็ไม่สามารถเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ตลอดเวลามันก็ต้องมีป่วยมีอะไรมั่ง ถ้าพูดแบบเทียบกับคนเลย ในมุมมองเครื่องจักรมันก็เหมือนกัน คือยังไงก็ต้องมีระยะปลอดภัยไว้อะครับ ถ้าตราบใดที่เรายังมีระยะปลอดภัยให้ให้กับเครื่องยนต์มันก็อยู่กับเราได้นานนะการดูแลถึง อะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเราใช้เครื่องยนต์หนัก แล้วเราดูแลดีมันก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่มันก็ไม่ทนเท่าแบบ ยังมีระยะปลอดภัยให้ คือแบบมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากนะครับผมมันต้องดูแลรักษารถจริงๆอ่ะถึงจะแบบเข้าใจนะครับ ก็แบบจุดเล็กๆบางที คนจะแบบชอบมองข้ามอ่ะแล้วแบบ เขาเรียกไงมันจะแบบมันจะสะสมอ่ะ เหมือนเปรียบเทียบเหมือนรอยรอยรั่วบนเรืออะไรเงี้ย รอยรั่วเล็กๆแต่ว่าทำให้เรือจมได้อ่ะ ใครจะไปคาดคิดใช่ไหมล่ะ อารมณ์ก็จะประมาณนั้นเลยที่ผมจะพูดอ่ะ วันนี้รถติดมากเลย บางทีแบบผมขับรถไปพูดไปบางทีผมก็นึก นึกไม่ออกนะว่าแบบบางทีแบบเออจะพูดอะไรมั่งอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนแบบ ถ้าเอามานั่งพากย์แบบสมมุติว่าเราเอาเอาคลิปมาใช่ไหมเรานั่งพากย์อย่างเงี้ย มันนึกออกเยอะนะ อันนี้คือแบบ มันคิดสดอะ บางทีแม่งนึกไม่ทันว่าเออจะพูดเรื่องอะไรมั่ง ขนาดไฟแดงแล้วเดี๋ยวผมตัดคลิปแค่นี้นะครับผม